สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดที่รักทุกท่านครับมาพบกันในวันนี้ครับวันที่หนึ่งเดือนมีนาเดือนเมษาแล้วนะครับหนึ่งเมษายนสองห้าหกสามแล้วนะครับเรามาสำรวจกันครับว่าพอร์ตนี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อวานเราทิ้งท้ายกันไว้ตรงไหนอย่างไรนะครับลองไปดูช็อตเด็ดของเมื่อวานนะครับตอนตีหนึ่งกว่าๆที่เราบันทึกเทปกันนะครับสักช็อตก่อนที่จะเริ่มดูคลิปใหม่ในวันนี้ครับเชิญครับ
ยิ่งเทรดยิ่งมันครับยิ่งเทรดยิ่งมัน ถ้าเราทำความเข้าใจยิ่งสนุกครับพี่น้องครับผมจะขออนุญาตให้พี่น้องได้พักผ่อนแล้วก็บันทึกไว้ครับ ติดลบข้างหน้า dashboard พันสามร้อย ออกออเดอร์ไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบหกออเดอร์นะครับถือว่า overtrade นะครับปกติโควต้าเราจะเทรดแค่หนึ่งร้อยไม้นะครับแต่ตอนนี้เราเทรดไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบหกออเดอร์นะครับ จากติดลบ สี่พัน กว่าตอนนี้เหลือ สามพัน แต่พรุ่งนี้ผมฟันธงครับกลับมาชนะแน่นอนด้วยเทคนิควิธีการเทรดพี่น้องครับจำตัวเลขนี้ไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันครับวันนี้นอนหลับฝันดีก่อนนะครับอย่าเพิ่งคิดมากใครติดลบไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกลับมาบวกไม่ต้องเป็นห่วง
ครับตามสัญญาครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับอ้าวมาดูผลประกอบการกันครับเมื่อคืนผมบอกแล้วนะครับว่าเราเทรดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบหกออเดอร์ซึ่งถือว่า overtrade นะครับติดลบอยู่ สามพัน กว่าครับเดี๋ยวลองมาไล่เรียงครับเวลานี้คือเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับลองมาไล่เรียงกันดูนะครับว่าตื่นเช้าของวันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วบ่ายๆเป็นยังไงบ้างผมบันทึกการเทรดไว้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับขออนุญาตพี่น้องได้ดูครับพี่น้องครับเมื่อคืนติดลบอยู่ สามพัน กว่านะครับตอนตีหนึ่งนะครับลองมาดูกันครับว่าโอ้โหครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ สามพันแปดร้อย นะฮะตอนเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดติดลบ สามพันแปดร้อย นะครับ ดูตัวเลขตรงกันนะฮะ balance อยู่ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับสอง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่านะครับไปดูที่ตอนตีสามยี่สิบสี่ครับติดลบ หกพันสองร้อย แม่ คนทั่วไปมือใหม่ก็อาจจะหวั่นใจนะครับอ่ะไปดูกันครับตอนเก้าโมงเช้ายี่สิบสี่นาทีนะครับติดลบไปถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับพี่น้องครับ แม่ต่อไปครับ เจ็ดพันสามร้อย ในเวลาบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีนะครับ โอ้เนี่ยเริ่มลดลงตอนบ่ายสี่โมงนี่เองลองย้อนกลับไปพี่น้องครับดูการติดลบครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เหรียญจากการที่มีพอร์ต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถ้าคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ แปดพันห้าร้อย ครับเหลือเชื่อไหมครับพี่น้องครับติดลบไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ overtrade เป็น หนึ่งจุดแปดหก เท่านะฮะก็คือ ออเดอร์นี่เราต้องออกได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ไม่เกินหนึ่งร้อยออเดอร์แต่เราออกเมื่อคืนไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกออเดอร์ครับติดลบไปเพียงแค่สูงสุด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าการเทรดด้วยวิธีนี้นะครับยิ่งเรากระจายไม้เก่งเท่าไหร่เราจะติดลบน้อยมากเท่านั้นดูครับจิตไม่หวั่นไหวครับดูเหมือนตัวเลขมันสูง เจ็ดพัน ก็จริงแต่เมื่อเอามาคำนวณกับ balance แล้วเนี่ยติดลบไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับใครที่เคยเทรดจะรู้นะครับว่าการติดลบเยอะๆคือความทุกข์ทรมานของคนที่เป็นนักเทรดนะครับอ้าวนี่ตอน เก้าโมงยี่สิบสี่นะครับลองย้อนขึ้นมาครับบ่ายสองโมงยังเป็น เจ็ดพันสามร้อย อยู่นะบ่ายสองโมงครึ่งนะครับยังเป็น เจ็ดพันสามร้อย อยู่นะครับ สี่โมงนะฮะบ่ายสี่โมงวันนี้เริ่มละเหลือสี่ร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็บ่ายสี่โมงสี่สิบสองลงมาเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเห็นไหมครับตอนมันดีดกลับครับเหลือสิบห้าเหรียญนะครับติดลบสิบห้าเหรียญและเริ่มกลับมาบวกตอน สิบหกนาฬิกาครับ แหม สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดเริ่มกลับมาบวกแล้วนะครับร้อยกว่าแล้วก็มาหกร้อยกว่าและมาดูกันตอนนี้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพอร์ตนี้ครับมาดูกันครับหน้าจอ dashboard จากติดลบพันกว่าตอนนี้เหลือสี่สิบสองครับหน้าจอ dashboard นะครับจากติดลบพันกว่าตอนนี้เหลือสี่สิบสองครับแสดงว่าแต่ละคู่เนี่ยทยอยเข้าสู่โหมดการเริ่มชนะแล้วนะครับไปดูข้างหลังกันบ้างครับพี่น้องครับไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับจากการกระจายไม้ไว้ครับ สองพันสี่ร้อย ครับแม่ จากนี้เรียกว่าพลิกกลับมาชนะแล้วนะครับลองไปดูกันครับว่าในบรรดาออเดอร์ที่เราออกกันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น แคท J ออ แคท นะครับ แคท ออ แคท ตอนนี้ sideway กับเส้นสีขาวกับเส้นสีเหลืองมาตลอดตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับไปดู แคท J ครับที่พยากรณ์กันว่าจะลงครับเนี่ยฮะและแล้วครับโค้งขึ้นไปแล้วก็ดิ่งลงมาครับเข้าทางเราเลยครับไม้บนบนเนี่ยครับที่เรากระจายไว้ครับได้กำไรเยอะทีเดียวนะครับมาดูออสเอ็นครับแหมเมื่อวานชนะไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้ก็ยังคงลงอยู่นะฮะยังย่อตัวอยู่ฮะยังยังไม่กลับมาชนะนะครับ อี ออส ครับก็ยังคงไม่ชนะนะครับยังคงขึ้นไปเกี่ยวไม้บนอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ อี ยู ครับยังย่อตัวอยู่วันนี้ไปดู ซี เจ ครับแหม ซี เจ วันนี้กำไรเยอะเลยนะครับ เราออกช่วงนี้นะฮะ sell แล้วกระจายไม้ไว้นะครับแล้วทิ้งตัวลงมาครับแหมตอนนี้ชนะมากขึ้นเลยนะครับไปดู เอ็น แคท ครับ buy เริ่มชนะแล้วนะครับ แคท ซี ละครับนี่ครับ buy นะฮะเรียกว่าเราออก buy ไว้นะครับแล้วก็กำลังจะดีดขึ้นนะครับไปดู อี ซี ครับ อี ซี ก็ buy เหมือนกันนะฮะกำลังจะดีดขึ้นบางส่วนยังติดลบอยู่แต่ไม้ข้างล่างก็เริ่มได้กำไรแล้วนะครับไปดู ยู ซี ครับ ยู ซี นี่เราออก buy ไว้นะครับลงมาย่อตัวนิดหนึ่งก็ตอนนี้กลับมาชนะทุกไม้แล้วนะครับไปดู จี เอ็น ครับ จี เอ็น ก็ buy เหมือนกันครับย่อตัวลงมาโดนไม้ pending กลับขึ้นไปนะฮะชนะไปดู อี เจ ครับ อี เจ นะฮะนี่ครับโดนไม้ pending ระดับหนึ่งแล้วทิ้งตัวลงมาชนะแล้วครับแม่มัน เป็นอะไรที่งดงามมากนะครับมาดูผลรวมครับตอนนี้หน้าจอติดลบอยู่สี่สิบสามนะครับ หลังร้านกำไรอยู่ สองพันสามร้อย สองพันสองร้อย นะครับลองไปดูครับเมื่อวานอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกออเดอร์ตอนนี้เรามานับกันครับวันนี้หลังจากที่ไปเกี่ยวออเดอร์แล้วนะครับ ปรากฏว่ามันออกไปทั้งหมดกี่ออเดอร์เรามาเริ่มนับกันเลยนะครับหนึ่ง สองอ่ะก่อนนับนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่มาใหม่จะได้เห็นนะครับเราออก เทรดกันแบบสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็คือสูตรของการกระจายไม้ Money Management ครับนี่เลยครับอย่าลืมคาถาบทนี้นะครับสำหรับท่านที่เรียน Advanced ก็จะได้รู้จักสูตรนี้แหละเสาสามเสาสี่รวมกันนะครับเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ในการเทรด Forex ต้องนึกถึงเสาสี่เสานี้ตลอดเวลานะครับถ้าว่ากันโดยวิชาวิปัสสนากรรมฐานท่านต้องนึกถึงเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมชั้นใดที่เรียกว่าสติปัฏฐานทั้งสี่นะครับส่วนผู้ที่เทรด Forex เองก็ต้องนึกถึงเสาทั้งสี่ให้ balance นะครับเสาทั้งสี่ต้อง balance ถึงจะสวยงามนะครับ นี่คือเสาสามเสาสี่รวมกันนะครับ พอร์ต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เหรียญหาร หนึ่งหมื่น จุด เราจะเทรดได้ทั้งหมด สิบเจ็ด หลอตนะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เท่ากับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เราจะเทรดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อย คู่นะครับ คู่ละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ตามสูตรนี้เลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าเมื่อคืนเรา overtrade ไป หนึ่งร้อยแปดสิบหก ออเดอร์ที่กระจายไว้มันไปเกี่ยวเท่าไหร่แล้วนะครับ ลองไปนับดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ขณะที่ ยี่สิบ ผมให้พี่น้องสังเกตจากข้างหลังด้วยนะครับ นี่คือไม้จากข้างล่างไปนะครับ มันชนะหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ ยี่สิบ ไม้แล้วนะครับ จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ ข้างบนยังมีติดลบอยู่นะครับ แต่ข้างล่างนี้ชนะหมดแล้วนะฮะ ให้สังเกตจากมุมนี้ไปด้วยนะฮะ ผมจะเอาเมาส์มาจ่อตรงนี้แล้วกัน พี่น้องจะได้เห็นนะครับ ยี่สิบ แล้วนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบไม้ในชนะหมดทุกไม้แล้วนะฮะ ห้าสิบไม้ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบไม้นี่ยังชนะอยู่นะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า แหม เก้าสิบแปด ไม้ชนะครับ เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ครับแหมเกือบ หนึ่งร้อย ไม้นะครับที่ชนะนะครับ ตอนนี้นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถือว่า overtrade แล้วนะครับ ถือว่า overtrade แล้วเราเทรดที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย ไม้นะครับเราจะเริ่มนับกันต่อนะครับ ว่าเรา overtrade ไปเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เห็นไหมการลบมันก็จะมีลบน้อยลงนะครับ เห็นไหมสิบแล้วนะฮะ ลบน้อยลงนะ เนี่ยนี่คือการกระจายไม้ครับ ผลมันจะเป็นอย่างเงี้ยสิบแล้วนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก เมื่อวานเรา overtrade ไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไม้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้แสดงว่าไม้เนี่ย ไม้บนสุดตอนนี้ติดลบแค่ หกสิบสอง เหรียญเองนะครับ ส่วนที่เกินก็น่าจะไปเกี่ยวนะฮะ ก็จะไปเกี่ยวตัววาง pending ไว้ เดี๋ยวเรานับต่อนะครับ แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ก็บวกกับร้อยเดิมก็เท่ากับ สองร้อย ไม้นะครับ สองร้อย ไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ไม้นะฮะ ส องร้อยยี่สิบห้า ออเดอร์ครับ สองร้อยยี่สิบห้า ออเดอร์จากการ overtrade ไปนะครับ แต่ผลกำไรตอนนี้เมื่อกี้ สองพัน กว่านะฮะกลับมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันก็เหวี่ยงบ้างเล็กน้อยประมาณนี้นะครับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเป็นธรรมดานะครับฉะนั้นการทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับพอนี้ถ้าทิ้งไว้ถึงเที่ยงคืนนะครับกำไรจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่พันนะฮะแต่ว่าผมจะปิดเพื่อเริ่มรอบใหม่เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังทำสูตร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้พี่น้องดูนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเราสามารถไม่ต้องไปเสียดายกำไรที่มีนะครับไม่ต้องรอรอบว่าจะชนะหรือแพ้นะครับไม่เป็นไรเรากระจายนะครับหลักการกระจายเราจะกระจายทั้งหมดสี่มิตินะครับท่านใดที่เคยเรียน Advance จะรู้นะครับว่าการกระจายสี่มิติกระจายอย่างไรนะครับอันนี้ทำให้พี่น้องดูดูในคลิปนี้นะครับอย่างที่ผมฟันธงว่ามันจะกลับมาชนะแน่นอนครับนี่พี่น้องครับนี่ดูต่อครับ จี เอ็น ก็ยังจะไปต่ออยู่นะครับจะไปต่ออยู่นะครับ อี ยู ก็ยังจะ อี เจ ก็ยังจะลงต่ออยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกออเดอร์รอบใหม่ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ แคท เจ ก็ยังวิ่งลงต่ออยู่นะครับยังลงต่ออยู่เดี๋ยวผมจะบอกออกออเดอร์ให้พี่น้องดูนะครับนะในช่วงเวลาที่เหลือนี้นะครับผมจะออกพี่น้องให้ออเดอร์พี่น้องดูว่าในชุดเดิมเรายังสามารถออกออเดอร์ได้นะครับ อ่ะแต่ขออนุญาตเก็บกำไรให้พี่น้องดูก่อนนะเอาเราสรุปอย่างนี้นะครับหลังร้านเราจะเก็บอะไรอ้าวโอ้โหครับพี่น้องครับแม่จาก สองพันห้าร้อย นะครับหล่นลงมาเหลือ เจ็ดร้อยหก เจ็ดร้อย กว่าเหรียญนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวมาตามกันต่อดีกว่าเนาะอ่ะตามกันต่อผมจะทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวมาเก็บกำไรเอาตอนสัก สามสี่ พันดีกว่านะนะเมื่อกี้พี่น้องได้เห็นร่วมกันแล้วนะครับว่ามันขึ้นไป สองพันห้าร้อย แล้วมันก็จะมีการดีดขึ้นดีดลงบ้างเพราะว่าอะไรครับเพราะ Forex เนี่ยเขาวิ่งเป็นคลื่นนะครับพี่น้องครับเขาวิ่งเป็นคลื่นเขาไม่ได้วิ่งเป็นอ่าเส้นตรงนะครับนี่เขาวิ่งเป็นคลื่นเห็นไหมฮะเนี่ยครับลงแล้วก็คลื่น rebound ขึ้นแล้วก็ลงจากนี้ไปแล้วก็พอเดาได้ครับนี่เขาจะ rebound ขึ้นเห็นไหมนะครับ rebound ขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงใหม่นะครับไปดู ซี เจ บ้างครับนี่ฮะเขา ลงมาอย่างนี้ปุ๊บมึงคลื่นขึ้นทิ้งลงแล้วก็ก็คลื่นขึ้นไปแล้วก็ทิ้งลงใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ จี เอ็น ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ขึ้นไปปุ๊บย่อตัวลงมาคลื่นขึ้นไปเดี๋ยวย่อตัวนะฮะจังหวะนี้เขาจะย่อตัวหน่อยแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปตอนนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาที่ resistance สองเองนะครับยังไม่ไกลเท่าที่ควรนะครับนู่นแหละครับวันนี้ก็คงน่าจะไปแตะแนวต้านสามเลย อี เจ ก็เหมือนกันตอนนี้เพิ่งมาแตะแนวต้านสามหมาดๆนะครับก็น่าจะย่อตัวขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยทำโลใหม่นะครับอ่ะไม่เป็นไร แปดร้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าเหลือร้อยกว่านะครับร้อยกว่าผมจะยังไม่ปิดนะครับแต่ผมจะปิดคลิปนี้เฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามากลับกันมาเจอกันอีกสัก อ่าประมาณสักห้าทุ่มหรือสี่ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนั้นเรากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับแม่หลายคนอยู่บ้านคงลุ้นกับผมนะครับว่าตอน สองพันห้าร้อย น่าจะปิดแล้วนะฮะเนี่ยชีวิตครูก็เป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าไม่ต้องคำนึงถึงลูกศิษย์ก็ปิดตอน สองพันห้าร้อย ก็จบแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นพอร์ตให้เราได้เรียนรู้ครับพี่น้องครับ โรเบิร์ตคิโยสกิบอกไว้ครับว่าคนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงินนะครับ แต่คนรวยทำงานเพื่อการเรียนรู้ชั้นใดนะครับ นักเทรดที่ต้องการร่ำรวยก็ต้องเทรดเพื่อการเรียนรู้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบรวยนะฮะ ให้รีบเรียนก่อน รีบฝึกฝนก่อน ความรวยมันเป็นผลลัพธ์ของการเรียนรู้เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องหวั่นไหวนะฮะ อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ไม่ต้องห่วงนะครับ ท่าน อยู่ในช่วงเป็นพระนวกะนะครับ ก็อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ อุปัชฌาย์ก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน เมื่อกี้ สองพันห้าร้อย ดิ่งลงมาเหลือร้อย ตอนนี้ดีดกลับไปเจ็ดร้อย ผมจะขออนุญาตปิดคลิป แต่ยังไม่ปิดออเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน สอง ชั่วโมงข้างหน้านะครับ วันนี้ขออนุญาตปิดคลิปนี้ก่อนสำหรับวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าสี่หก ครับ เอาด้านหน้า Dashboard กลับมาบวกแล้วนะครับ สามสิบเก้า เหรียญแล้วนะครับ ด้านหน้ากลับมาบวก แต่ข้างหลังร้านครับ โอ้ กลับมา เก้าร้อยแล้ว สองพันห้าร้อย หล่นลงไปร้อย กลับมา เก้าร้อย แล้วนะครับ คุณครูจะรอเราอยู่ตรงนี้ และเราก็จะรอกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงข้างหน้าครับ รอบนี้